สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือเศรษฐศาสตร์เล่มหนึ่งค่ะ เป็นเล่มคลาสสิกเลย แต่เนื้อหานี่เหมือนเพิ่งเขียนเมื่อวานเลยนะคะ Economics in One Lesson หรือเศรษฐศาสตร์ในบทเรียนเดียวของ Henry Hazlitt เล่มนี้เนี่ยพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 1946 โหนานมาก แต่ว่าประเด็นที่เขาพูดถึงอะค่ะ ยังไงยังไงก็ทันสมัยอยู่ตลอด
ใช่ครับ เป็นหนังสือที่น่าทึ่งมาก คือแก่นของมันง่ายมากแต่ทรงพลัง
เขาบอกว่าภารกิจหลักของหนังสือเล่มนี้คือเหมือนจะมาเปิดโปงความเข้าใจผิดทางเศรษฐศาสตร์ที่มันแพร่หลายมากผ่านสิ่งที่เขาเรียกว่าบทเรียนเดียวเท่านั้นเองเหรอคะ
ครับ บทเรียนเดียวจริง ๆ แต่เป็นบทเรียนที่ต้องตีความให้ลึกซึ้ง หัวใจสำคัญคือแฮสลิตบอกว่า ศิลปะของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันคือการมองให้ทะลุ ไม่ใช่แค่มองผลกระทบแรกที่เห็นชัดๆ หรือผลที่เกิดกับคนกลุ่มเดียว
แต่มองไปถึงไหนคะ
มองไปถึงผลกระทบระยะยาวครับ และที่สำคัญคือผลกระทบต่อทุกกลุ่มในสังคม ไม่ใช่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่เราสนใจเป็นพิเศษ นี่แหละครับคือแก่นของบทเรียนเดียวที่ว่า
ฟังดูเหมือนเรียบง่าย แต่ก็น่าจะไม่ง่ายตอนเอาไปใช้นะคะ หนังสือเขาแบ่งเนื้อหายังไงบ้างคะ
หลักๆ ก็มี 3 ส่วนครับ ส่วนแรกคือตัวบทเรียนเองเลย ว่ามันคืออะไร ส่วนที่ 2 คือการเอาบทเรียนนี้ไปปรับใช้กับกรณีศึกษาต่างๆ อันนี้จะยาวหน่อย มีตัวอย่างเยอะมากครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือการย้ำบทเรียนอีกทีเป็นการสรุป
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย บทเรียนที่ว่าเป็นยังไงคะ ขอแบบชัดๆอีกทีค่ะ
ได้ครับ บทเรียนหลักก็คือ เศรษฐศาสตร์ที่ดีต้องมองเลยไปจากผลกระทบทันที และผลกระทบต่อกลุ่มเฉพาะ ไปสู่ผลกระทบระยะยาวที่จะเกิดกับทุกกลุ่มในสังคม
อืม มองให้ไกล มองให้กว้าง
ประมาณนั้นครับฮัสลิตชี้ว่าความผิดพลาดทางเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่มันเกิดจากความเข้าใจผิดพื้นฐานอยู่2อย่างครับ
สองอย่างมีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือการมองข้ามผลกระทบรอง หรือผลที่ตามมาทีหลัง คือเราเห็นแต่ action แรก แต่ลืม reaction ที่ตามมาเป็นลูกโซ่
อ๋อค่ะ
อย่างที่ 2 คือการคิดเข้าข้างตัวเอง หรือเข้าข้างกลุ่มที่ตัวเองอยากช่วยพิเศษ โดยไม่สนใจว่ามันไปสร้างภาระให้คนอื่นยังไงบ้าง
มีตัวอย่างไหมคะ จะได้เห็นภาพชัด
มีครับ ตัวอย่างที่ดังที่สุดเลยคือเรื่องหน้าต่างที่แตก broken window นะครับ อยู่ในบทที่ 2 เลย
ๆอ๋อ เคยได้ยินค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
สมมุติมีเด็กซนปาหินใส่กระจกร้านขนมปังแตก คนเดินผ่านไปมาอาจจะคิดว่า เออ แย่หน่อยนะ แต่อย่างน้อยก็ทำให้ช่างกระจกมีงานทำใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนจะเป็นข้อดีเล็กๆ ในเรื่องร้าย
เนี่ยแหละครับคือการมองเห็นแค่ผลกระทบแรก แฮสลิตบอกว่าเราลืมคิดไปว่าเจ้าของร้านขนมปังเนี่ยต้องเสียเงินสมมติ 50 ดอลลาร์ ไปจ้างช่างกระจกมาซ่อม
ๆ ค่ะ ก็ต้องจ่ายไป
ทีนี้เงิน 50 ดอลลาร์ก้อนนั้นน่ะ ถ้ากระจกไม่แตก เขาอาจจะวางแผนไว้แล้วว่าจะเอาไปซื้อสูทตัวใหม่จากช่างตัดเสื้อก็ได้
อ๋อ
พอเงินต้องไปจ่ายค่ากระจก ช่างตัดเสื้อก็อดได้งานนั้นไป สรุปคือการที่กระจกแตกไม่ได้สร้างงานสุทธิเพิ่มขึ้นมาเลย มันแค่ย้ายงานจากช่างตัดเสื้อไปให้ช่างกระจก
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมดีขึ้น แค่เปลี่ยนคนได้ประโยชน์
ถูกต้องครับ สังคมไม่ได้มั่งคั่งขึ้น เพราะมีของพังแล้วต้องซ่อม นี่คือตัวอย่างแรกของการใช้บทเรียน มองให้ทะลุผลกระทบที่ซ่อนอยู่
โอเคค่ะ ชัดเจนมาก งั้นเราเข้าสู่ส่วนที่ 2 ของหนังสือเลย ที่บอกว่าเอาบทเรียนนี้ไปปรับใช้กับเรื่องต่างๆ มีเรื่องอะไรบ้างคะที่น่าสนใจ
โอ้โห เยอะมากครับ ส่วน the lesson applied นี่คือเนื้อเนื้อเลย เขาไล่ไปทีละประเด็นความเชื่อผิดๆทางเศรษฐศาสตร์เลยครับ เราลองจัดเป็นกลุ่มๆดูไหมครับ จะได้ตามง่ายหน่อย กลุ่มแรกที่ชัดเจนคือ เรื่องการทำลายล้างกับการใช้จ่ายภาครัฐ
นอกจากหน้าต่างแตกแล้วมีอะไรอีกคะในกลุ่มนี้
เขาก็ขยายไอเดียหน้าต่างแตกนี่แหละครับ ไปสู่เรื่องที่ใหญ่ขึ้น เช่น ความเชื่อที่ว่าสงครามหรือภัยพิบัติเนี่ยช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ในบทที่ 3 พรจากความพินาศ Blessings of Destruction
อันนี้ก็ได้ยินบ่อยๆนะคะว่าต้องสร้างเมืองใหม่สร้างถนนใหม่ มันก็ต้องจ้างงานสิ
ครับ แต่มันก็คือหน้าต่างแตกบานใหญ่นั่นเอง การสร้างใหม่ทดแทนของที่พังไป มันแค่เบี่ยงเบนทรัพยากร แรงงาน เงินทุน จากการผลิตสิ่งอื่นที่คนต้องการจริง ๆ อยู่แล้ว มาซ่อมของเก่า ไม่ได้สร้างความมั่งคั่งใหม่ เขาเน้นความต่างระหว่างความต้องการ need ที่มันเพิ่มขึ้นแน่ ๆ หลังภัยพิบัติ กับอุปสงค์ที่มีกำลังซื้อ effective demand ซึ่งอาจจะไม่ได้เพิ่มตามหรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำไป
แล้วเรื่องที่รัฐบาลใช้เงินสร้างโครงการใหญ่ๆล่ะคะ เช่น สร้างสะพาน สร้างเขื่อน อันนี้ไม่ใช่การสร้างงานเหรอคะ
อันนี้อยู่ในบทที่ 4 โครงการรัฐคือภาษี Public Works mean taxes เฮสลิตย้ำว่าเงินที่รัฐเอามาสร้างโครงการพวกนี้ไม่ได้เสกมาจากฟ้า มันคือเงินภาษีที่เก็บจากประชาชน
ค่ะ จริง
ถ้าเงินภาษีก้อนนั้นยังอยู่ในมือประชาชน เขาก็จะเอาไปใช้จ่ายเอง ซื้อเสื้อผ้า กินข้าว ไปเที่ยว ซึ่งมันก็จะสร้างงานในภาคเอกชนเหมือนกัน เราเห็นคนงานสร้างสะพานที่รัฐจ้าง อันนี้เห็นชัด แต่เราไม่เห็นช่างตัดเสื้อ คนทำอาหาร หรือคนทำงานบริการอื่น ๆ ที่ไม่ได้ถูกจ้าง เพราะเงินมันถูกดึงไปเป็นภาษีแล้ว
อ๋อ คือมีต้นทุนค่าเสียโอกาสซ่อนอยู่
ใช่ครับ ต้องชั่งน้ำหนักว่าโครงการรัฐนั้น มันจำเป็นและมีประโยชน์จริง ๆ คุ้มค่ากับทรัพยากรที่ดึงมาจากภาคเอกชนหรือเปล่า ไม่ใช่แค่บอกว่ามันสร้างงานอย่างเดียว ตัวอย่างคลาสสิกที่เขาวิเคราะห์คือโครงการ TVA ที่พัฒนาลุ่มน้ำเทนเนสซีดูยิ่งใหญ่มาก แต่คำถามคือ แล้วกิจกรรมทางเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่ต้องเสียภาษีไปอุ้มโครงการนี้ล่ะ มันหายไปเท่าไหร่ คุ้มกันไหม
แล้วตัวภาษีเองล่ะคะ มีผลกระทบที่เรามองข้ามไปอีกไหม
มีแน่นอนครับ บทที่ 5 ภาษีบั่นทอนการผลิต Taxes Discourage Production ชี้ว่าภาษีที่สูงเกินไป โดยเฉพาะภาษีเงินได้ ทั้งบุคคลธรรมดานิติบุคคล มันลดแรงจูงใจครับ
ลดแรงจูงใจยังไงคะ
ก็ลดแรงจูงใจที่จะทำงานหนักขึ้น ลงทุนเพิ่ม หรือรับความเสี่ยงทำธุรกิจใหม่ๆ เพราะรู้ว่าถ้าได้กำไรมาเยอะก็โดนหักภาษีไปเยอะอยู่ดี ผลที่ตามมาแบบมองไม่ค่อยเห็นคือ การผลิตสินค้าบริการดีๆ ราคาถูกมันจะเกิดช้าลง การจ้างงานก็น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืม น่าคิดนะคะ ทีนี้ลองย้ายไปดูอีกกลุ่มความเชื่อบ้างค่ะ เกี่ยวกับสินเชื่อและการช่วยเหลืออุตสาหกรรมค่ะ พวกนโยบายปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กลุ่มพิเศษ อันนี้ล่ะคะ
บทที่ 6 สินเชื่อเบี่ยงเบนการผลิต Credit Diverse Production ครับ หลักการเดิมเป๊ะเลย สินเชื่อที่รัฐจัดให้หรือค้ำประกันให้เนี่ย มักจะไปถึงผู้กู้ที่ภาคเอกชนเขาประเมินแล้วว่าเสี่ยงกว่า หรือไม่น่าจะทำกำไรได้ดีเท่าคนอื่น
ทำไมล่ะคะ
ก็ถ้าผู้กู้คนนั้นดีจริง โปรเจกต์น่าสนใจจริง เอกชนก็คงแย่งกันให้กู้ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้พอรัฐเข้ามาช่วยให้คนกลุ่มนี้สมมตินาย A ได้เงินกู้ไป มันก็หมายความว่าทุนซึ่งมีจำกัดในระบบเศรษฐกิจ ถูกดึงไปจากคนที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าสมมตินาย B ที่ตอนนี้อาจจะกู้ยากขึ้นหรือได้ดอกเบี้ยแพงขึ้น
อ๋อ เหมือนกรณีหน้าต่างแตกเลย คือเห็นนาย A ได้ประโยชน์ แต่ลืมนาย B ที่เสียโอกาสไป
ใช่ครับ ผลรวมคือทุนอาจจะถูกใช้ไปในโครงการที่ให้ผลตอบแทนต่ำกว่า หรือเสี่ยงกว่า การผลิตโดยรวมของประเทศก็อาจจะแย่ลง ไม่ใช่ดีขึ้น
คล้ายๆกับการที่รัฐเข้าไปอุ้มบางอุตสาหกรรมไหมคะ แบบที่กำลังจะไปไม่รอดแล้ว
ใช่เลยครับ บทที่ 14 การปกป้องอุตสาหกรรม X Saving the X Industry การพยายามจะยื้ออุตสาหกรรมที่กำลังแข่งขันไม่ได้แล้ว เช่น อาจจะเป็นเหมืองถ่านหิน เมื่อคนหันไปใช้น้ำมัน หรืออุตสาหกรรมในประเทศที่สู้ของนำเข้าไม่ได้ ด้วยเงินอุดหนุน หรือกำแพงภาษี
ค่ะ
มันก็คือการดึงทรัพยากรทั้งเงินทุน ทั้งแรงงานออกมาจากอุตสาหกรรมอื่น ที่มีศักยภาพมากกว่า หรือกำลังเติบโต มาค้ำจุนอุตสาหกรรมที่ด้อยประสิทธิภาพ ผลระยะยาวคืออะไรครับ ก็คือความมั่งคั่งโดยรวมของประเทศลดลง เศรษฐกิจปรับตัวช้าลง แฮสลิตมองว่าเศรษฐกิจที่แข็งแรงต้องปล่อยให้อุตสาหกรรมที่มันถึงเวลาต้องไป ได้ค่อยๆ ลดขนาดลง เพื่อให้ทรัพยากรมันไหลไปสู่อุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่ตอบสนองความต้องการได้ดีกว่า
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ ทีนี้มาถึงกลุ่มประเด็นที่ดูจะเถียงกันเยอะที่สุดเลยค่ะ เทคโนโลยี การจ้างงานและค่าจ้าง ความกลัวเรื่องหุ่นยนต์ เรื่องเครื่องจักรจะมาแย่งงานคน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากแฮสลิตว่าไงคะ
เรื่องนี้อยู่ในบทที่ 7 คำสาปของเครื่องจักร Curse of Machinery ครับ เขาบอกว่า ความเชื่อนี้ถ้ามองยาวๆแล้ว มันผิดพลาด
อ้าวทำไมล่ะคะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าพอมีเครื่องจักรคนก็ตกงาน
ครับ ระยะสั้น เฉพาะกลุ่ม อาจจะมีคนตกงานจริง อันนี้เขาไม่เถียง แต่ระยะยาว เครื่องจักรมันช่วยเพิ่มผลิตภาพอย่างมหาศาล ผลคืออะไร 1. สินค้าราคาถูกลง หรือ 2. ผู้ประกอบการมีกำไรมากขึ้น เอาไปลงทุนต่อ หรือ 3. สามารถจ่ายค่าจ้างที่แท้จริง real wages ให้คนงานได้สูงขึ้น
แล้วมันไปเกี่ยวกับการจ้างงานยังไงคะ
พอสินค้าถูกลง ผู้บริโภคก็มีเงินเหลือไปซื้ออย่างอื่นมากขึ้น มันก็เกิดความต้องการสินค้าและบริการอื่น ๆ เพิ่มขึ้น เกิดเป็นงานใหม่ ๆ ในภาคส่วนอื่น หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมเดิมเอง ถ้าสินค้าถูกลงมาก คนต้องการเยอะขึ้น ก็อาจจะต้องจ้างคนมาควบคุมเครื่องจักร หรือทำงานส่วนอื่นเพิ่มขึ้นก็ได้ เขายกตัวอย่างอุตสาหกรรมถุงเท้าสิ่งทอในอดีต พอมีเครื่องจักรการจ้างงานโดยรวมกลับพุ่งสูงขึ้นมาก เพราะความต้องการมันเพิ่มขึ้นตามราคาที่ถูกลง
อ๋อ คือมองแค่คนตกงานเฉพาะหน้าไม่ได้ ต้องมองภาพรวมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป
ถูกต้องครับ การมองแค่คนตกงาน คือการลืมมองประโยชน์ที่ผู้บริโภคทุกคนได้รับจากสินค้าราคาถูก และลืมมองงานใหม่ที่เกิดขึ้นในที่อื่น ๆ ด้วย
แล้วพวกนโยบายที่แบบลดชั่วโมงทำงานลง เพื่อจะได้จ้างคนเพิ่มกระจายงานให้คนว่างงานล่ะคะ
อันนั้นคือบทที่ 8 แผนแบ่งงานกันทำ Spread the Work Schemes ครับ พวกนี้ตั้งอยู่บนความคิดผิด ๆ ที่ว่ามันมีกองงานอยู่ก้อนเดียวที่จำกัด แล้วต้องมาแบ่งๆกันทำ
อ้าว แล้วมันไม่จริงเหรอคะ
ไม่จริงครับ ถ้าเราลดชั่วโมงทำงาน แต่ยังบังคับให้จ่ายค่าจ้างรายสัปดาห์เท่าเดิม มันก็เท่ากับขึ้นค่าจ้างรายชั่วโมงใช่ไหมครับ ต้นทุนผู้ประกอบการก็สูงขึ้น เขาก็อาจจะจ้างคนน้อยลง หรือต้องขึ้นราคาสินค้า ผลก็อาจจะแย่กว่าเดิม แต่ถ้าลดชั่วโมงทำงาน แล้วยอมให้ค่าจ้างรายสัปดาห์ลดลงตามส่วน มันก็แค่เอาเงินก้อนเดิมมาแบ่งกัน ไม่ได้แก้ปัญหาคนว่างงานจริง ๆ จังๆ
ความกลัวเรื่องคนตกงานนี่โยงไปถึงตอนปลดทหารลดขนาบข้าราชการด้วยใช่ไหมคะ เห็นคนชอบพูดว่าเดี๋ยวไม่มีกำลังซื้อ
ใช่ครับ บทที่ 9 การปลดทหารและข้าราชการ Disbanding Troops and Bureaucrats ก็มองด้านเดียวเหมือนเดิม เงินภาษีที่เคยเอาไปจ่ายเงินเดือนคนกลุ่มนี้ พอลดขนาดลง เงินมันก็กลับไปอยู่ในมือผู้เสียภาษี ซึ่งเขาก็จะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นเอง เกิดเป็นอุปสงค์ในภาคเอกชนขึ้นมาทดแทน ข้าราชการหรือทหารที่เกินความจำเป็นจริงๆน่ะเป็นภาระต่อเศรษฐกิจไม่ใช่ประโยชน์ ในมุมมองของแฮสลิตนะครับ
ฟังดูแล้วเฮสลิตจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพการผลิตมาก ๆ เลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ บทที่ 10 การบูชาการจ้างงานเต็มที่ Fetish of Full Employment เขาถึงกับบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเศรษฐกิจที่ดี ไม่ควรเป็นแค่การจ้างงานเต็มที่ แต่ควรเป็นการผลิตสูงสุด full production
ต่างกันยังไงคะ
การจ้างงานมันเป็นแค่วิธีการครับ ไม่ใช่เป้าหมาย เป้าหมายคือผลผลิต คือสินค้า คือบริการที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีมาตรฐานการครองชีพสูงขึ้น ถ้าเราไปจ้างคนให้ทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ ไม่มีประสิทธิภาพ แค่เพื่อให้ตัวเลขการจ้างงานมันดูดี มันไม่ได้ทำให้สังคมโดยรวมรวยขึ้นจริง
โห อันนี้คมมากค่ะ แล้วเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำล่ะคะ ประเด็นร้อนตลอดกาล
ครับ บทที่ 18 กฎหมายค่าจ้างขั้นต่ำ อันนี้ก็อธิบายด้วยหลักการเดิมเลย ถ้ากฎหมายไปบังคับให้จ่ายค่าจ้างสูงกว่าระดับผลิตภาพของแรงงานคนนั้น หรือสูงกว่าที่ตลาดปกติเขาจะยอมจ่ายเนี่ย ผลจะเป็นยังไงครับ
คนที่ผลิตภาพไม่ถึงก็หางานไม่ได้
ถูกต้องครับ หรือถ้ามีงานอยู่แล้วก็อาจจะถูกเลิกจ้าง เพราะนายจ้างแบกรับต้นทุนไม่ไหว ผลลัพธ์สุดท้ายคือ แทนที่คนกลุ่มนั้นจะได้ค่าจ้างต่ำๆ เขากลับกลายเป็นคนว่างงานไปเลย นี่คือผลกระทบที่มองไม่เห็น หรือ secondary consequence ที่กระทบกลุ่มคนที่กฎหมายตั้งใจจะช่วยนั่นแหละครับ แฮสลิตเชื่อว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มค่าจ้าง คือการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ไม่ใช่การบังคับราคา
แล้วสหภาพแรงงานล่ะคะ มีส่วนช่วยเพิ่มค่าจ้างจริงๆไหมคะ
บทที่ 19 สหภาพแรงงานขึ้นค่าจ้างจริงหรือ Do unions really raise wages? เขามองว่าโดยพื้นฐานแล้ว ค่าจ้างมันมาจากผลิตภาพ สหภาพอาจจะช่วยต่อรองให้สมาชิกได้ค่าจ้างที่เป็นธรรมตามกลไกตลาดได้ แต่ถ้าใช้พลังกดดัน ให้ค่าจ้างมันสูงเกินกว่าระดับที่ตลาดควรจะเป็นมากๆ ผลเสียมันมักจะตกไปที่คนอื่นก็ผู้บริโภคไงครับ ที่ต้องซื้อของแพงขึ้นเพราะต้นทุนแรงงานสูง หรือแรงงานคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพ ซึ่งอาจจะหางานยากขึ้น เพราะนายจ้างไม่อยากจ้างเพิ่ม หรือแม้แต่สมาชิกสหภาพเองในระยะยาว ถ้าสหภาพมีนโยบายที่ไปขัดขวางการเพิ่มผลิตภาพ เช่นต่อต้านเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือสร้างกฎเกณฑ์หยุ่มหยิมให้ทำงานช้าลง สุดท้ายค่าจ้างที่แท้จริง real wage ของทุกคนอาจจะลดลงก็ได้
ยังมีอีกความเชื่อหนึ่งค่ะ เรื่องค่าจ้าง ที่บอกว่าต้องจ่ายให้พอที่คนงานจะซื้อผลผลิตที่ตัวเองทำได้หมด
อ๋อ ครับ บทที่ 20 เพียงพอที่จะซื้อผลผลิตกลับคืน enough to buy back the product อันนี้ Hazlitt บอกว่าเป็นความเข้าใจผิดเรื่องกำลังซื้อครับ กำลังซื้อโดยรวมในเศรษฐกิจมันมาจากรายได้ของทุกคน ไม่ใช่แค่จากคนงานในโรงงานนั้น และต้องไม่ลืมว่ารายได้ของคนงานก็คือต้นทุนของผู้ประกอบการ การขึ้นค่าจ้างมากๆ โดยที่ผลิตภาพไม่ได้เพิ่มตาม สุดท้ายมันก็จะวนกลับไปทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้น หรือไม่ก็ทำให้เกิดการว่างงาน
แล้วกำไรล่ะคะ อันนี้เหมือนเป็นจำเลยสังคมบ่อย
ครับ บทที่ 21 หน้าที่ของกำไร นี่สำคัญมาก แฮสลิตปกป้องแนวคิดเรื่องกำไรเลย เขาบอกว่ากำไรไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นเหมือนสัญญาณชี้นำทางเศรษฐกิจ
ๆ สัญญาณยังไงคะ
กำไรมันบอกว่ากิจกรรมไหนคือสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการมากที่สุดณตอนนั้น เพราะนั่นคือกิจกรรมที่ผู้ประกอบการทำแล้วได้กำไร มันจึงดึงดูดให้คนเอาทรัพยากร เอาเงินทุน เอาแรงงานไปทำสิ่งนั้นมากขึ้น นอกจากนี้กำไรยังเป็นแรงจูงใจสำคัญให้ธุรกิจพยายามลดต้นทุน หาวิธีการผลิตใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หานวัตกรรมใหม่ๆ ด้วย
แปลว่าการจำกัดกำไรหรือมองว่ากำไรเป็นสิ่งไม่ดีก็อาจจะส่งผลเสีย
ในมุมมองของแฮสลิตคือใช่ครับ มันจะไปทำลายกลไกชี้นำทรัพยากร และลดแรงจูงใจในการสร้างประสิทธิภาพและนวัตกรรมทำให้เศรษฐกิจโดยรวมด้อยพัฒนาลง
โอเคค่ะ เข้าใจมุมมองเรื่องแรงงาน ค่าจ้าง กำไรแล้วค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มการค้า ภาษีศุลกากร และการควบคุมราคาบ้าง เรื่องกำแพงภาษีเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ อันนี้ก็คลาสสิกไม่แพ้กัน
ครับบทที่ 11 ใครได้รับการคุ้มครองจากภาษีศุลกากร ก็หลักการบทเรียนเดียวอีกแล้ว สมมุติเราตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้า เช่น เสื้อสเวตเตอร์
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์ระยะสั้น ก็ผู้ผลิตเสื้อสเวตเตอร์ในประเทศกับคนงานในโรงงานนั้น ใช่ไหมครับ อันนี้เห็นชัด
แล้วใครเสียประโยชน์คะ
ผู้บริโภคทุกคนครับที่ต้องซื้อเสื้อสเวตเตอร์แพงขึ้นพอต้องจ่ายค่าเสื้อแพงขึ้น ก็มีเงินเหลือไปซื้ออย่างอื่นน้อยลง อุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ผลิตอย่างอื่นพวกนั้นก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย นอกจากนี้ประเทศที่เรากีดกันสินค้าเขาเขาอาจจะขายของได้น้อยลง มีเงินมาซื้อสินค้าส่งออกของเราน้อยลงไปด้วย
อ๋อ มันกระทบเป็นลูกโซ่เลย
ใช่ครับ ระยะยาวคืออะไร คือทรัพยากรในประเทศ ทุน แรงงาน ถูกเบี่ยงเบนไปผลิตในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เก่ง หรือไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าประเทศอื่น แทนที่จะไปผลิตในสิ่งที่เราถนัดจริง ๆ ผลคือประสิทธิภาพโดยรวมของเศรษฐกิจลดลง ค่าจ้างที่แท้จริงของทุกคนก็น้อยลง ไม่ใช่มากขึ้น นี่คือผลกระทบรองที่มองไม่เห็น
แล้วการที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมการส่งออกมากๆล่ะคะ ดีไหม
บทที่ 12 แรงผลักดันเพื่อการส่งออก The Drive for Exports เขามองว่าในระยะยาวการส่งออกแบบนำเข้ามันต้องสมดุลกันครับ เราส่งออกสินค้าไปเพื่อแลกกับเงินตราต่างประเทศ แล้วเอาเงินนั้นไปนำเข้าสินค้าที่เราผลิตเองไม่ได้ หรือผลิตได้แต่ไม่คุ้ม การพยายามจะส่งออกอย่างเดียว โดยไม่สนใจนำเข้า หรือไปให้เงินอุดหนุนการส่งออกมากๆ มันก็เหมือนเรายกของให้คนอื่นใช้ฟรีๆอะครับทำให้ประเทศจนลงไม่ใช่รวยขึ้น
มีเรื่องราคา parity ด้วย อันนี้คืออะไรคะ ฟังดูแปลก
ครับ บทที่ 13 ราคา parity parity prices อันนี้เป็นแนวคิดที่เคยใช้จริงในสหรัฐ โดยเฉพาะกับสินค้าเกษตร คือพยายามจะตรึงอัตราส่วนราคาสินค้าเกษตร เทียบกับราคาสินค้าอุตสาหกรรม ให้อยู่ในระดับเดียวกับช่วงปีฐานในอดีต ที่เขามองว่าเป็นยุคทองของเกษตรกร
ๆ แล้วมันดียังไงคะ
แฮกสลิตวิจารณ์ว่ามันไม่ดีครับ มันคือการให้สิทธิพิเศษกับกลุ่มเกษตรกรทำให้ผู้บริโภคต้องซื้อสินค้าเกษตรแพงกว่าที่ควรจะเป็น และที่สำคัญคือมันมักจะนำไปสู่นโยบายแปลก ๆ เช่น รัฐต้องจำกัดผลผลิต คือจ่ายเงินให้เกษตรกรไม่ต้องปลูก หรือปลูกแล้วเอาไปทำลายทิ้ง หรือเกิดภาวะผลผลิตล้นเกิน ที่รัฐต้องเข้าไปรับซื้อแล้วหาทางระบายออก ซึ่งทั้งหมดนี้คือการบิดเบือนตลาดและทำลายความมั่งคั่งโดยรวม
การแทรกแซงราคาสินค้าอื่น ๆ ก็คล้าย ๆ กันไหมคะ
คล้ายกันครับ บทที่ 16 การแทรกแซงราคาสินค้าโภคภัณฑ์ stabilizing commodities ความพยายามจะรักษาเสถียรภาพราคา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตร หรือแร่ธาตุหรืออะไรก็แล้วแต่ มักจะลงเอยด้วยการตั้งราคาไว้สูงกว่าที่ตลาดต้องการทำให้เกิดภาวะของล้นตลาด ผลิตเกินความจำเป็น หรือบางทีก็กลับกัน คือทำให้เกิดการขาดแคลนในระยะยาว สร้างความไร้เสถียรภาพยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
แล้วถ้าไม่ใช่แค่พยายามรักษาเสถียรภาพ แต่เป็นการตรึงราคาโดยรัฐเลยล่ะคะ เช่น ควบคุมราคาของจำเป็น
อันนี้คือบทที่ 17 การตรึงราคาโดยรัฐ government price fixing ครับ ผลที่ตามมาแทบจะทันทีเลยโดยเฉพาะถ้าตรึงราคาไว้ต่ำกว่าตลาด ราคาเพดานคืออะไรครับ
ของขาดตลาด
ถูกต้องครับ เพราะพอราคาถูก ผู้ผลิตก็ไม่อยากผลิต หรือลดการผลิตลง เพราะกำไรน้อย หรืออาจจะขาดทุน แต่ในขณะเดียวกันคนซื้อก็อยากซื้อมากขึ้นเพราะมันถูก อุปสงค์มากกว่าอุปทาน ผลคือของหายากขึ้น เกิดตลาดมืด คนต้องไปต่อคิวยาวๆ รัฐอาจจะต้องเข้ามาปันส่วนสินค้า ซึ่งก็จะนำไปสู่การควบคุมที่ซับซ้อนวุ่นวายมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะลามไปถึงการควบคุมปัจจัยการผลิต และกลายเป็นเศรษฐกิจแบบวางแผนจากศูนย์กลางไปเลยก็ได้
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วค่ะ เกี่ยวกับเงินเฟ้อและการออม เงินเฟ้อเนี่ยสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีต่อเศรษฐกิจคะ
ในมุมของ Hazlitt บทที่ 22 ภาพลวงตาของเงินเฟ้อ The Mirage of Inflation เขาชัดเจนว่าเงินเฟ้อที่เกิดจากการเพิ่มปริมาณเงินหรือสินเชื่อเข้าระบบมากๆ เนี่ย มันไม่ได้สร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงขึ้นมาครับ มันแค่ทำให้ระดับราคาสินค้าโดยทั่วไปสูงขึ้น
แต่บางคนบอกว่าเงินเฟ้ออ่อนๆ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เขาย้างว่าผลกระทบของเงินเฟ้อมันไม่เท่ากันทุกคนครับ คนที่ได้เงินใหม่ที่พิมพ์เพิ่มออกมาไปใช้ก่อน เช่น รัฐบาล ผู้รับเหมาโครงการรัฐ หรือคนที่กู้เงินได้ง่าย จะได้เปรียบเพราะยังซื้อของได้ในราคาเดิม หรือราคาที่ยังปรับขึ้นไม่มาก แต่คนที่อยู่ปลายน้ำที่รายได้ปรับขึ้นช้า หรือคนที่มีเงินออมเป็นเงินสด จะเสียเปรียบเพราะมูลค่าเงินในมือมันลดลง เงินเฟ้อจึงเหมือนเป็นภาษีที่มองไม่เห็น hidden tax ชนิดหนึ่ง และมันไม่สามารถแก้ปัญหาการว่างงานได้อย่างยั่งยืน แค่เป็นลดค่าจ้างที่แท้จริงของคนงานลงชั่วคราวเท่านั้นเอง
แล้วการออมล่ะคะ ที่มีบางทฤษฎีบอกว่า ถ้าคนออมมากไป ไม่ยอมใช้จ่าย เศรษฐกิจจะไม่หมุนเวียน
นี่คือสิ่งที่เขาตอบโต้ในบทสุดท้ายของการประยุกต์ใช้ บทที่ 23 การโจมตีการออมครับ เขาบอกว่าความเชื่อนี้ผิดอย่างแรง การออมไม่ได้หมายถึงการเอาเงินไปเก็บไว้เฉยๆ ใต้หมอน
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
การออมในระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่มันคือ การนำเงินไปลงทุนครับ ไม่ว่าจะลงทุนโดยตรงในธุรกิจ หรือฝากธนาคาร ซึ่งธนาคารก็จะเอาไปปล่อยกู้ให้ธุรกิจอีกที เงินออมนี่แหละคือบ่อเกิดของทุนที่จะนำไปสร้างเครื่องจักร โรงงาน พัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งจะทำให้ผลิตภาพ productivity สูงขึ้นในระยะยาว เกิดการจ้างงานที่มีคุณภาพ และสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง
แปลว่าการโจมตีการออม หรือการพยายามกดดอกเบี้ยให้ต่ำมาก ๆ เพื่อกระตุ้นการบริโภคระยะสั้น อาจจะมีผลเสียระยะยาว
ใช่ครับ มันอาจจะทำลายแรงจูงใจในการออม ซึ่งก็คือการทำลายแหล่งที่มาของเงินทุนสำหรับการเติบโตในอนาคตนั่นเอง
ฟังมาทั้งหมดนี่เหมือนทุกเรื่องจะวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ คือบทเรียนเดียวที่ต้องมองให้ครบทุกด้าน มองยาวๆ มองให้กระทบทุกคน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือสิ่งที่เขาสรุปและย้ำอีกครั้งในส่วนสุดท้ายของหนังสือ บทที่ 24 การย้ำบทเรียน The Lesson Restated เศรษฐศาสตร์ที่แท้จริง มันคือศาสตร์และศิลป์ของการตามรอยผลกระทบทั้งหมด ไม่ใช่หยุดอยู่แค่ผลกระทบแรกที่เห็นง่าย ๆ หรือผลกระทบที่เกิดกับกลุ่มที่เราสนใจเท่านั้น
แล้วในบทสรุปเขามีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เขามีข้อสังเกตน่าสนใจครับว่า จริง ๆ แล้วข้อสรุปที่ได้จากการมองแบบบทเรียนเดียวเนี่ย มันมักจะสอดคล้องกับสามัญสำนึกพื้นฐานของคนทั่วไปนะ เช่น การทำลายล้างเป็นสิ่งไม่ดี การผลิตที่มีประสิทธิภาพเป็นสิ่งดี เครื่องจักรช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ใช่แย่ลง อะไรทำนองนี้
แล้วทำไมคนถึงยังเข้าใจผิดกันเยอะล่ะคะ
เขาอธิบายว่าเพราะสังคมเรามันซับซ้อน มีการแบ่งงานกันทำ division of labor ที่สูงมาก แต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญและมองโลกจากมุมของตัวเอง จากผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มของตัวเอง เช่น คนทำรองเท้าก็อยากให้รองเท้าราคาแพง จะได้รายได้ดี โดยอาจจะลืมไปว่าตัวเองก็เป็นผู้บริโภคสินค้าอย่างอื่น ที่อยากได้ราคาถูกเหมือนกัน เขายังอ้างถึงแนวคิด คนที่ถูกลืม หรือ The Forgotten Man ของนักคิดรุ่นก่อนวิลเลียมเกรแฮมซัมเนอร์ด้วยครับ คือเวลา A กับ B มีไอเดียดีๆ อยากจะออกนโยบายไปช่วย X เนี่ย
ค่ะ
พวกเขามักจะลืมคิดถึง C ซึ่งก็คือคนธรรมดาทั่วไป คนทำงานเสียภาษี ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง แต่ต้องเป็นคนแบกรับต้นทุนของนโยบายนั้น ไม่ว่าจะผ่านภาษีที่สูงขึ้น หรือราคาสินค้าที่แพงขึ้น หรือโอกาสที่เสียไป โดยที่ไม่มีใครพูดถึงหรือเห็นใจ C เลย
โห อันนี้ก็คมอีกแล้วค่ะ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่สุดที่เราได้จากการเจาะลึกหนังสือเล่มนี้ก็คือ การฝึกฝนให้ตัวเองมีวินัยในการคิดใช่ไหมคะ ให้มองทะลุภาพลวงตา มองข้ามผลกระทบแรก ไปให้ถึงผลกระทบรอง มองเลยประโยชน์ระยะสั้นของคนกลุ่มเดียว ไปสู่ผลกระทบระยะยาวต่อสังคมโดยรวม
ใช่เลยครับ การเข้าใจบทเรียนเดียวนี้ มันอาจจะไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปสำหรับทุกปัญหาเศรษฐกิจที่ซับซ้อนในโลกจริงได้ทันทีหรอกนะครับ แต่มันให้กรอบความคิดหรือ framework ที่สำคัญและทรงพลังมาก ในการที่จะใช้วิเคราะห์นโยบายเศรษฐกิจต่างๆ อย่างมีเหตุมีผลมากขึ้น ช่วยให้เราไม่ตกหลุมพรางของข้ออ้างที่ฟังดูดี มีเมตตาแต่ผิวเผิน หรือวาทกรรมที่มุ่งแต่จะปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเองเท่านั้น
ท้ายสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้นเหลือเกิน มีข้อเสนอนโยบายเศรษฐกิจใหม่ๆ ออกมาตลอดเวลา ถ้าเราลองเอาแว่นตาบทเรียนเดียวของแฮสเลตอันนี้มาสวมดูบ้างเนี่ย มันจะช่วยให้เรามองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น หรือช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ทั้งในระดับส่วนตัว และระดับสังคมได้อย่างมีข้อมูลและรอบด้านมากขึ้นจริงหรือเปล่า ลองเอาหลักการมองให้รอบ มองให้ยาว มองให้ครบทุกคนนี้ ไปลองคิดตามข่าวเศรษฐกิจ หรือนโยบายที่เราได้ยินได้ฟังในแต่ละวันกันดูนะคะ